วันนี้เป๋นวันตี้ 17 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 นับย้อนหลังไป 41 ปี๋ วันนั้นเป๋นวันตี้ 17 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2527 เป๋นวันตี้ครูบาเจ้าพรหมา พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า ท่านได้ละสังขาร ในวัย 87 ปี๋ ทำความโศกเศร้าสลดใจ๋หื้อแก่ประชาชนคนล้านนาไทยเป๋นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะก็อาตมาตุ๊ลุงเกษม เพราะท่านเป๋นพระอุปัชฌาย์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีใผจะหลีกเลี่ยงความแก่ ความเจ็บ ความต๋ายไปได้ ถ้าจะหลีกเลี่ยงก็ต้องเลี่ยงความเกิดได้ เมื่อบ่เกิดความแก่ ความเจ็บ ความต๋ายก็บ่มี แต่มีกำของครูบาเจ้ากำนึ่ง เปิ้นสอนไว้เตื๋อนใจ๋ได้อย่างดีว่า ถ้าฮักตั๋วก็จงตั้งใจ๋ปฏิบัติธรรม ฉะนั้นคนตี้ฮักตั๋วเก่าก็ต้องปฏิบัติธรรม ถ้าคนใดบ่ได้ปฏิบัติธรรม แสดงว่าคนนั้นบ่ฮักตั๋วเก่า ฉะนั้นเฮาต้านตังหลาย จงพยายามปฏิบัติธรรม ศีล สมาธิ ปัญญา สามประก๋านนี้เป๋นแนวทางแห่งก๋านปฏิบัติเพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ขอเจริญพร